วันนี้ก็จะมาแนะนำนะครับ ร้านทำความสะอาดรถและเคลือบสีนะครับ แบบครบวงจรนะครับ แห่งหนึ่งของจังหวัดลำปางนะครับ ร้าน DWash นะครับ อยู่ลำปางหลวงนะครับ ผมก็เอารถไปซักเบาะมานะครับ เป็น Mazda สอง นะครับ ปี สองพันสิบสอง นะครับ ก็คือจะครบ สิบสาม ปีแล้วนะครับ สภาพคือเหมือนได้รถใหม่นะครับ ภายในนะครับ ก็คือทำความสะอาดโดยการซักเบาะนะครับ เนื่องจากว่าเป็นคราบน้ำไอติมนะครับ ภาพวาดดินสอนะครับ ขนมต่างๆหรือน้ำจิ้มต่างๆนะครับ หมักหมมมาเป็นปีแล้วนะครับ ก็คือเป็นลาดำเลยนะครับ ตามภาพที่เห็นนะครับ และอันนี้ก็คือสภาพหลังล้างนะครับ ก็คือเหมือนใหม่เลยนะครับ พร้อมทั้งอบโอโซนให้ด้วยนะครับ รวมถึงล้างทำความสะอาดรถให้ด้วยนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นร้านแนะนำเลยนะครับ ใครที่อยู่จังหวัดลำปางนะครับ ก็เป็นร้านแนะนำอีกหนึ่งร้านละกัน